มากันที่เทรนด์การรับชมคอนเทนต์ของ LINE TV ซึ่งเป็นผู้นำแพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ในประเทศไทย ได้ร่วมมือกับ TCL ผู้นำตลาด แอนดรอยด์ทีวี สร้างปรากฏการณ์ความบันเทิงใหม่แบบไร้ขีดจำกัดกับการรับชมคอนเทนต์สุดฮิตบนทีวีจอใหญ่ ที่จะทำให้ทุกคนในครอบครัวนะคะ ได้สนุกสนานและเพลิดเพลินกันมากขึ้นค่ะ ผู้บริหารของ TCL Electronics Thailand ผู้จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพมาตรฐานชั้นนำของโลกจากประเทศจีน นับว่าเป็นรายใหญ่ด้วยยอดขายทีวีสูงเป็นอันดับ 3 ของโลก พร้อมแล้วที่จะส่ง TCL TV รุ่นล่าสุด ในชื่อรุ่น LINE TV เข้าสู่ห้องนั่งเล่นของครอบครัว ด้วยฟังก์ชันพิเศษคือรีโมทคอนโทรลที่มีปุ่มให้เข้าถึงแอปพลิเคชัน LINE TV ได้โดยตรง ทำให้การติดตามรับชม LINE TV ง่ายขึ้น เพียงแค่กดปุ่มนี้ผู้ชมทุกเพศทุกวัย ก็สามารถเข้าถึงประสบการณ์ความบันเทิงบนแพลตฟอร์มของ LINE TV ที่มีมากกว่า 1,000 คอนเทนต์ได้อย่างชัดเจนเต็มตา ขณะที่ผู้บริหารของ Line Company ประเทศไทยก็ได้เปิดเผยถึงพฤติกรรมการรับชมคอนเทนต์รายการต่างๆของ LINE TV ผ่านจอใหญ่ หรือว่า Big Screen กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยพบว่ายอดการรับชมในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้เติบโตถึง 121% และมีจำนวนยอดวิวต่อคนเพิ่มขึ้นถึง 55% ดังนั้นความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ จะตอบโจทย์ความต้องการของผู้ชมในยุคปัจจุบันให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เติมเต็มมิติการเป็น Everyday Enjoyment Hub ของ LINE TV ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
เดิมเนี่ยเราดูรายการโทรทัศน์ หรือว่าดูรายการที่เราอยากดูเนี่ยเป็นเวลาที่เราต้องการนะครับแต่ว่าคนยังต้องการรับชมผ่านจอใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะตอบโจทย์กับพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนแปลงไปคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ประเภท ละครหรือซีรีส์นะครับรองลงมาก็จะเป็นคอนเทนต์ประเภทแอนิเมชันแต่ทั้งนี้ คอนเทนต์ไทยนะครับก็ยังเป็นคอนเทนต์หลักของผู้รับชมชาวไทยนะครับเพราะฉะนั้น LINE TV ในฐานะที่เป็น King of Thai Contents เนี่ยก็จะนำเสนอคอนเทนต์ไทยคุณภาพนะครับ ที่จะนำเสนอเข้าไปสู่คนรับชม LINE TV ให้ได้มากขึ้นครับ